สวัสดีครับแฟนเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันแฟนๆที่ติดตามชมการวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านช่อง YouTube แนวทางนักแสวงโชคนะครับวันนี้ก็จะมาชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับเป็นสูตรเน้นเน้นชุดบน บนเท่านั้นและก็ชุดล่างเท่านั้นนี่คือการประกบชุดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับก่อนหน้านั้นนะครับผมได้วิเคราะห์เจาะลึกนะครับในส่วนของสูตรยำรวมนะครับลูก3ตัวบนคือ5 6 7หลัก10หลักหน่วยไม่เกี่ยวนะครับผมวิเคราะห์ลูก3ตัวบนคือ5 6 7นะครับดูไว้ให้ดี นะครับลูก3ตัวบนส่วนลูก3ตัวล่างคือ นะครับ3 4 5เห็นไหมครับลูก3ตัวล่างคือ3 4 5ส่วนสูตร3ตัวแม่นๆหาตัวเด่นจับชุด นะครับลูก3ตัวล่างคือ3 4 5นะครับ3ตัวแม่นๆหาตัวเด่นจับชุดเห็นไหมครับคือ803นะครับดังนั้นนะครับเราได้ลูก3ตัวบนลูก3ตัวล่าง นะครับเราก็จะนำมาจับกับ3ตัวแม่นๆในส่วนของบนนะครับลูก3ตัวบนจับกับ3ตัวแม่นๆก็จะได้ตัวเลขดังนี้58นะครับ50 53นะครับ58 50 53 68 60 63เห็นไหมครับ78 70 73นี่คือชุดบน นี่คือชุดบนครับมีอยู่9ชุด นะครับมีอยู่9ชุด ต่อมา ชุดล่าง รูด3ตัวล่าง3 4 5 3ตัวแม่นๆ803นะครับ นำมาจับชุดกัน รูด3ตัวล่างจับกับ3ตัวแม่นๆ38 30 33เห็นไหมครับ38 30 33 48 40 43เห็นไหมครับ48 40 43 58 50 53เห็นไหมครับ58 50 53ก็จะได้ตัวเลขในส่วนของชุดล่างเท่านั้น นี่คือการประกบชุดนะครับลูก3ตัวบนจับกับ3ตัวแม่นๆนะครับก็จะได้ชุดบนบนเท่านั้น9ชุดล่างเท่านั้น9ชุด นะครับแต่สำหรับใครที่ ได้สูตร3ตัวแม่นๆที่ผมวิเคราะห์เจาะลึกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ไม่เอาลูก3ตัวบน ไม่เอาลูก3ตัวล่างเพราะท่านมีตัวเด่นในใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ3ตัวแม่นๆของอาจารย์นันโคตรแม่นเลย ในแต่ละงวดนะครับโคตรแม่นเลยงวดที่แล้วพลาดช่างมันเข้ามาครึ่งปีแล้วนะครับมันพลาดงวดที่แล้วไม่เป็นไรแต่งวดนี้ยังศรัทธาเหมือนเดิมเห็นไหมครับมีสูตร803 803เป็นตัวตั้งยืนทั้งบนและล่าง นะครับแต่ถ้ามีตัวเด่นนอกจากลูก3ตัวบน มีตัวเด่นนอกจากลูก3ตัวล่างสามารถนำมาจับกับ803ได้ นะครับสามารถนำมาจับเล่นบนเล่นล่างได้นะครับฝากไว้พิจารณาสำหรับใครที่ กำลังเมียงมองอยู่เด้อ นะครับนี่แหละครับการจับชุดนะครับเราเอา803เป็นตัวตั้ง นะครับใครที่ไม่เคยถูกเลยนะครับนำสูตรผมไปใช้ ท่านอาจจะถูกรางวัลเป็นครั้งแรกทั้งบนและล่างก็ได้ นะครับใครมีเด่นบนยิ่งดีโอ้ยอาจารย์ผมมีเด่นบน อาจารย์ผมมีเด่นล่างนั่นแหละครับท่านมีโอกาสที่จะถูกรางวัลที่สุดเพราะ3ตัวแม่นๆมาบ่อย มาแทบทุกงวด ฝากไว้ พิจารณาครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ